กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาเกม Princess Connect Re:Dive นะครับ ในตู้กาชาเอมิเลียนะครับ โอเค ผมจะมาแถลงการไม่ใช่แถลงการสิ ก็ไม่รู้จะมีใครติดตามก็ ก็ผมไม่ได้ลงคลิปประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนแล้วมั้งครับ วันนี้เราก็จะมา ลงคลิปกันคือการเปิดกาชาเอมิเลีย ซึ่งตู้ที่แล้วเป็นตู้เลมใช่ไหม ซึ่งผมก็ได้เลมมาแล้วนะครับ เย่ เจมาก็ แล้ววันนี้เรามี เปิดได้ครั้งเดียวมีพันห้าเพชร วันนี้เราจะมาเปิดกันนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เปิดกันเลย สาม สอง หนึ่ง อุ้ย เอาไม่ได้ตั๋วฟรีหรอวะ แป๊บนึงนะ เอา แล้ววันนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นในคอมแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะดีแบบว่าก็เปิดเลย เกลือครับ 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 โอเคก็ ก็ไม่มีอะไรจะ ก็ไม่ใส่สิก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ก็ยังมาดูคลิปอยู่ก็ขอบคุณนะครับ วันนี้ ก็ขอจบตัวลงไปก่อน สวัสดีครับ ผม มีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมลงคลิปดีๆให้นะครับ ขอบคุณครับ